สวัสดีคุณผู้ฟังท่านคะ ปรารถนาความสำเร็จ พึงศึกษาศิลปวิทยา เมื่อพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติอยู่ในกรุงพาราณสี มีอำมาตย์ซึ่งคอยรับใช้พระองค์อยู่หนึ่งคน เช้าวันหนึ่ง พระเจ้าพรหมทัตทรงยืนมองต้นไม้ในอุทยาน ที่เพิ่งรับสั่งให้คนสวนเอามาปลูกใหม่ เหลือบไปเห็นหญิงชาวบ้าน รูปร่างอ้วนท้วนสมบูรณ์เดินผ่านมา นางเกิดปวดท้องถ่ายอุจจาระ นางอั้นไม่อยู่ จึงหาพุ่มไม้แถวๆนั้น ถือโอกาสถ่ายอุจจาระ และเอาผ้านุ่งมาคลุมหัว ปิดบังความอาย พระองค์จึงตรัสว่า นางผู้นี้มาถ่ายอุจจาระอยู่ตรงอุทยาน ยังรู้จักอาย เอาผ้านุ่งปิดบังร่างกาย พอเสร็จกิจนางก็รีบไป นางคงเป็นผู้หญิงที่บริสุทธิ์ บุตรที่เกิดจากนางคงเป็นคนมีบุญวาสนาเป็นแน่ พระองค์ก็มีความพอพระทัยในนาง จึงให้อำมาตย์พานางเข้าเฝ้า และจัดงานอภิเษกสมรส พระราชทานตำแหน่งมเหสีแก่นาง ในกาลต่อมา เมื่อนางเข้ามาอยู่ในวังได้ไม่นาน นางเป็นที่โปรดปรานของพระราชา ได้รับการยอมรับจากทุกคน กาลเวลาผ่านไปได้2 ปี นางตั้งครรภ์ประสูติพระโอรสออกมาเป็นเด็กที่ฉลาด สุขภาพแข็งแรง จนเติบโตเป็นพระราชาที่ยิ่งใหญ่ อำมาตย์ทูลกับพระราชาว่า ศิลปะในโลกนี้มีมากมาย ล้วนแล้วแต่ควรค่าแก่การศึกษา คนหมู่มากมักชอบใจในศิลปะนั้น แม้หญิงอ้วนมีรูปร่างน่าเกลียด ยังทำให้พระราชาสนใจได้ พุทธศาสนสุภาษิตประจำเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ขึ้นชื่อว่าศิลปะวิทยา ไม่ว่าอย่างไหนๆ ให้ประโยชน์ได้ทั้งนั้น ควรระแวงคนที่ไม่ใช่มิตรให้ดี แม้ในมิตรเองก็ไม่ควรไว้วางใจ ในสมัยพระเจ้ามคธพระองค์หนึ่ง ของราชสมบัติอยู่ในพระนครราชคฤห์ พระโพธิสัตว์เป็นฤาษีบวชอยู่ในป่าหิมพานต์และเป็นอาจารย์ของฤาษีทั้งหลาย มีศิษย์ของพระฤาษีคนหนึ่ง ไม่เชื่อฟังคำสอนของพระอาจารย์ ได้เลี้ยงลูกช้างไว้หนึ่งตัว ทั้งๆที่อาจารย์ห้ามปราม เขาคอยหาผลไม้มาให้กินอย่างดี จนเติบใหญ่ ด้วยความเป็นสัตว์ที่ไม่เชื่อง ช้างจึงเหยียบลูกศิษย์ของพระอาจารย์ตาย ด้วยความสงสัย พวกฤาษีได้ถามพระอาจารย์ว่า ท่านอาจารย์ ความเป็นมิตรกับความเป็นศัตรู เราจะรู้ได้อย่างไร พระอาจารย์ตอบว่า ศัตรูนั้นเห็นแล้วไม่ยิ้มแย้ม ไม่ยินดี ทำหน้าบึ้งตึง ไม่แลดู อาการแบบนี้แหละศัตรู ส่วนความเป็นมิตร มิตรจะตรงกันข้าม พอเห็นหน้าจะยิ้มแย้ม พูดจาไพเราะ สบตากัน มองกัน ไม่หลบหน้า ธรรมนิทานชาดกเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เราต้องรู้ทันศัตรู และรู้ทันมิตรด้วยเช่นเดียวกัน อย่ามองข้ามความปลอดภัย ในสมัยพระเจ้าพรหมทัตครองราชสมบัติอยู่ในกรุงพาราณสี พระโพธิสัตว์ถือกำเนิดเกิดเป็นกา ดูแลมหาสมุทรและบรรดาสัตว์น้ำทั้งหลาย เช้าวันหนึ่ง กาตัวเมียบินไปหาอาหาร ได้พบเครื่องเซ่นของพญานาค ที่เจ้าบ้านทำไว้บูชา นางจึงกินข้าว ขนม ผลไม้ และดื่มเหล้าจนไม่ได้สติ นางกาบินกลับรังไม่ไหว จึงร่วงลงน้ำก็จะเป็นเหยื่อของปลาไปในพริบตา กาตัวผู้เสียใจอย่างมาก นั่งร้องไห้ไม่เป็นอันกินอันนอน บรรดากาอื่นๆเห็นอาการจึงมาถามว่าเกิดอะไรขึ้น เมื่อได้รู้ความจริงก็มานั่งคิดหาทางช่วยเหลือ กาทุกตัวตกลงกันว่าจะช่วยกันวิทน้ำออกจากมหาสมุทรโดยการอมน้ำไปบ้วนทิ้งที่อื่น แล้วพวกมันก็ช่วยกันวิทน้ำออกจากมหาสมุทรทั้งวันทั้งคืน ร่างกายจึงอิดโรยอ่อนล้า และรู้ว่าไม่สามารถจะวิทน้ำออกจากมหาสมุทรได้เลย พวกกาจึงกล่าวว่า มหาสมุทรนี้เป็นโจรแน่ๆ เอาเพื่อนเราไปซ่อนไว้ที่ไหนแน่เลย พระโพธิสัตว์ไม่อยากให้ฝูงกาต้องลำบาก จึงแสดงอาการน่าเกลียดน่ากลัวไล่ฝูงกาไปให้อยู่ที่อื่น พุทธศาสนาสุภาษิตประจำเรื่องนี้ สอนให้รู้ว่า จงเห็นความประมาทเป็นภัย และเห็นความไม่ประมาทเป็นความปลอดจากภัย เราไม่อาจหลอกใครๆได้นาน สักวันจะต้องรู้ความจริง ในอดีตกาลสมัยพระเจ้าพรหมทัตครองราชสมบัติอยู่ในกรุงพาราณสี พระโพธิสัตว์เกิดเป็นชาวนา ปลูกผักทำไร่ พอเลี้ยงตัวเองได้ วันหนึ่งมีพ่อค้าขับเกวียนด้วยลาบรรทุกสินค้าไปขายยังเมืองต่างๆ ถึงเวลาเอาสินค้าไปขาย ลาที่บรรทุกของมาจนเหนื่อย ก็จะได้พักกินน้ำกินหญ้า เพื่อให้ลาพักได้ตามสบาย จึงปล่อยให้มันเดินไปกินข้าว แต่ก่อนจะปล่อยลาออกไป ก็เอาหนังราชสีห์คลุมตัวราไว้ เมื่อคนเห็นนั้นคิดว่าเป็นราชสีห์แล้วจะไม่กล้าขับไล่ ต่อมาผ้าหลุดออกจากตัวลา จนคนเฝ้านาจึงรู้ว่าเป็นลา ไม่ใช่ราชสีห์ก็ได้ช่วยกันขับไล่ออกไปอย่างรวดเร็ว ลาตกใจกลัววิ่งร้องออกมาเป็นเสียงลา พระโพธิสัตว์รู้แล้วก็กล่าวขึ้น นี่ไม่ใช่เสียงราชสีห์ เสียงเสือโคร่ง แต่เป็นเสียงลาเอาหนังราชสีห์มาคลุมตัว เที่ยวหากินข้าวเขา ยังให้เขารู้ว่าเป็นลาอีก จะถูกเขาทำร้ายเพราะความโง่ พุทธศาสนสุภาษิตประจำเรื่องนี้ สอนให้รู้ว่า ชื่อว่าที่ลับไม่มีในโลก ชีวิตจะอยู่ได้ที่ไหน พึงไปที่นั้น ไม่พึงให้ที่อยู่ฆ่าตนเสีย เมื่อพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติอยู่ในกรุงพาราณสี พระโพธิสัตว์เกิดเป็นนก เป็นจ่าฝูง มีหน้าที่ดูแลบรรดานกทั้งหลาย ที่อาศัยต้นไม้ใหญ่ อยู่ริมสระน้ำในป่ารกครึ้มแห่งหนึ่ง ต้นไม้แตกกิ่งก้านสาขา จนยื่นออกไปถึงริมแม่น้ำ นกทั้งหลายเมื่อกินอาหารเสร็จก็จะขับถ่ายลงในน้ำเลย แต่แม่น้ำที่มีพญานาคนี้มีนิสัยขี้หงุดหงิด โมโหง่าย ไม่มีน้ำใจเสียเลย พวกนกจับถ่ายลงในสระทุกวันจนพญานาคตัวหนึ่ง ซึ่งไม่พอใจ มันทำให้น้ำบริเวณนั้นร้อน เดือดพล่านเหมือนมีไฟลุกโพลงอยู่ข้างใต้ สร้างความเดือดร้อนให้พวกนกอย่างมาก นกจ่าฝูงจึงกล่าวว่า พวกเราอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้ว ปกติเวลาไฟติด เราเอาน้ำดับ แต่ตอนนี้น้ำลุกเป็นไฟเสียแล้ว เมื่อที่พึ่งของเราเป็นภัยไปเสียแล้ว ถ้าอย่างนั้นเราไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยกว่านี้ดีกว่า นกพากันบินไปที่อื่น เหลือแต่บางตัวมัวรีรอจึงถูกไฟคลอกจนตาย ธรรมนิทานชาดกเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าอยู่ในที่ที่มีภยันตราย พึงเป็นผู้ฉลาดในสิ่งที่ควรและไม่ควร เมื่อพระเจ้าพรหมทัตพระองค์หนึ่ง เสวยราชสมบัติอยู่ในกรุงพาราณสี พระโพธิสัตว์เกิดในตระกูลพราหมณ์ ซึ่งนับถือเทพเจ้าอัคคี หรือไฟ พระองค์ก็นับถือตามๆกันมา ทรงออกบวชอยู่ในป่า ก็ทรงบูชาไฟตลอดมา เช้าวันหนึ่ง พระองค์ได้ของถวายจากชาวบ้านเป็นโคตัวหนึ่ง ทรงคิดว่าจะนำโคตัวนี้บูชาพระอัคคี แต่ยังขาดเกลือที่จะทำเนื้อเค็ม จึงเอาโคผูกไว้ข้างอาสม แล้วเดินทางเข้าหมู่บ้านเพื่อขอเกลือ ขณะนั้นมีนายพรานเจ้าป่าล่าสัตว์เดินมาทางอาสม เห็นโคยืนอยู่จึงฆ่าย่างเนื้อกินแล้วทิ้งกระดูกไว้ พอฤาษีมาพบโคโดนฆ่าจึงคิดว่า พระอัคคีขนาดโคที่เป็นของพระองค์ พระองค์ยังรักษาไว้ไม่ได้ นับประสาอะไรจะมาคุ้มครองรักษาเราล่ะ การบูชาไฟน่าจะเป็นสิ่งที่ไร้ประโยชน์ กุศลและความเจริญใดๆคงไม่มีแน่ พระอัคคีตรงนี้เนื้อไม่มีเหลือ แต่หางเท่านั้น ที่จริงหางวัวก็ถือว่ามากไปแล้วสำหรับท่าน ธรรมนิทานชาดกเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าหลงงมงายในความเชื่อไร้ประโยชน์ การกระทำเล็กน้อยที่เรามองข้าม อาจเป็นทำบาปได้โดยที่เราไม่รู้ตัว ในสมัยพระเจ้าพรหมทัตพระองค์หนึ่ง ของราชสมบัติอยู่ในกรุงพาราณสี แคว้นกาสี พระโพธิสัตว์เกิดเป็นสุนัขจิ้งจอก เป็นจ่าฝูง คอยดูแลเหล่าจิ้งจอกทั้งหลายที่อาศัยอยู่ในป่าใหญ่แห่งหนึ่ง ในทุกๆปีกรุงพาราณสีจะจัดงานประจำปีเพื่อเฉลิมฉลองวันขึ้นครองราชย์ของพระราชา มีมหรสพ อาหาร ดนตรี เครื่องดื่มมากมาย ประชาชนต่างพากันออกมากินอาหาร ดื่มเหล้า ที่งานกันอย่างสนุกสนานรื่นเริง ชายคนหนึ่งกินเหล้ากับอาหารอยู่กับเพื่อนๆ แล้วได้บอกกับเพื่อนๆ เอาเนื้อมาย่างกินหน่อยสิ เพื่อนตอบว่า เนื้อหมดแล้ว เหลือแต่เหล้ากับพวกปลาเผา เจ้าจะกินหรือเปล่า ชายคนหนึ่ง อะไรกินหมดแล้วหรือ ข้ายังไม่อิ่มเลย ไม่ได้ไม่ได้ ข้าจะไปหาหมาจิ้งจอกให้พวกเจ้ากิน พูดจบ เขาก็ถือไม้พลองเดินเข้าไปในป่า ทำทีเป็นแกล้งนอนตาย พระโพธิสัตว์เห็นชายนี้น่าจะตายแล้ว หรือแค่สลบ ไม่ว่าอาจโดนสัตว์ทำร้าย จึงเข้าไปดึงไม้ออกจากมือของเขา แต่ไม้นั้นติดมือเขาแน่น ไม่หลุดออกมา จึงกล่าวลอยๆว่า ท่านนอนเหมือนคนตายเรารู้ได้ยากอยู่ แต่พอเราลองดึงไม้พลองจากมือท่าน ไม้กลับไม่หลุดจากมือ ทำให้เรารู้ว่าท่านยังไม่ตาย ชายคนนั้นรู้ว่าหมาจิ้งจอกรู้ความจริง จึงปาไม้พลองหวังจะให้โดนเขา แต่กลับไม่โดนจึงด่าออกมาว่า ฝากไว้ก่อนเถอะ ไอหมาจิ้งจอก หมาจิ้งจอกพูดว่า ถึงแม้เจ้าจะขว้างผิด แต่เจ้าไม่พลาดบาปได้เลย พุทธศาสนสุภาษิตประจำเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า แม้ตุ่มตักน้ำยังเต็มด้วยหยาดน้ำที่ตกทีละหยดฉันใด คนโง่สั่งสมบาปทีละน้อยๆ ก็ย่อมจะเต็มด้วยบาปฉันนั้น อย่ามัวแสวงหาสิ่งไร้สาระ ในอดีตกาลพระโพธิสัตว์เกิดเป็นมนุษย์ ได้ออกบวชเพื่อบำเพ็ญเพียรตามหลักของอาชีวก นักบวชนอกศาสนาพุทธ เปลือยกายร่อนจ้อน กินอาหารสกปรกโสโครกเช่น ขี้ลูกโค ห้ามคบเจอใคร ห้ามพูด เมื่อเดินผ่านมาจะต้องแอบไม่ให้เขาเห็น และจะต้องบำเพ็ญเพียรอยู่ในป่าเท่านั้น แต่ไม่ยึดติดอยู่กับที่ เปลี่ยนไปเรื่อยๆ ในฤดูหนาวหิมะตกหนัก ปกคลุมต้นไม้ใบหญ้าจนเป็นน้ำแข็งทั่วทุกพื้นที่ของป่า ตกกลางคืนต้องออกไปหาที่โล่งกลางแจ้ง กลางวันก็กลับเข้าป่าตามเดิม ทำอย่างนี้ทุกวัน เกิดความหนาวมากจนถึงกระดูก เพราะเสื้อผ้าที่ใส่ให้ความอบอุ่น ไม่มีสักชิ้น ฤดูร้อนแสงแดดที่แรงมาก และต้องนั่งกลางแจ้ง ทำให้ผิวน้ำแสบร้อนไปหมด ขนาดกลางคืนอยู่ในป่าก็ร้อนมากเช่นกัน ต้องทำแบบนี้ทุกวัน ไม่ว่าฤดูไหนๆก็ตาม พระโพธิสัตว์จึงคิดว่า เราทำแบบนี้ไม่มีอะไรดีขึ้น ร่างกายก็แย่ทุกวัน ต้องทนทุกข์ทรมานอยู่ในที่ที่น่ากลัว ทำไปก็ไม่ได้บุญกลับได้บาปแทน พระองค์ประพฤติแบบนี้จนทำให้คิดได้แล้ว หันมาถือสัมมาทิฏฐิจึงพบทางสว่างแก่ตน พุทธศาสนาสุภาษิตประจำเรื่องนี้ สอนให้รู้ว่า ผู้ใดเห็นสิ่งที่ไม่เป็นสาระว่าเป็นสาระ และเห็นสิ่งที่เป็นสาระว่าไม่เป็นสาระ เขามีความเห็นผิดเป็นเครื่องนำทาง จึงไม่ประสบกับสิ่งที่เป็นสาระ คุณผู้ฟังทุกท่านคะ เช้าวันนี้เรามาฟังธรรม เพื่อเติมมรรคให้กับดวงวิญญาณของเรา เป็นปริศนาธรรมที่จะทำให้ทุกท่านไขเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตของตนเองได้ ลองนำไปปรับใช้กับศิลปะของการใช้ชีวิตและจิตวิญญาณดูนะคะ ขอให้บารมีของทุกท่านสูงยิ่งยิ่งขึ้น เมื่อได้สดับรับธรรม เติมปัญญาให้กับดวงวิญญาณของตนเอง บันทึกเสียงโดยแม่ครูน้อย เทวดาประจำตัว แม่ครูน้อย ประตูธรรม5หนเหนือ ครูผู้ถ่ายทอดพุทธศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ทางจิต ครูผู้กู้ญาณบารมีมากกว่า 600 ชีวิต ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญ สุขภาพกายสุขภาพจิตแข็งแรง และมีความหมายกับการใช้ชีวิตในภพปัจจุบันนี้อย่างตื่นรู้ค่ะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม และการกดแชร์ออกไปให้จิตวิญญาณที่หลับไหลได้มีโอกาสได้ตื่นรู้ เป็นกำลังใจให้กับห้องเรียน โปรดใส่หมายเลข 500 แล้วตามด้วยขอบคุณกันดีกว่าค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ